จีนเริ่มกระบวนการคัดเลือกนักบินอวกาศชุดที่ สี่ เพื่อร่วมภารกิจในอวกาศขององค์การอวกาศแห่งชาติจีน โดยจะมีการคัดเลือกทีมปฏิบัติภารกิจในอวกาศ สิบสองถึงสิบสี่ คน ได้แก่นักบินอวกาศ เจ็ดถึงแปด คน วิศวกร สอง คน และผู้เชี่ยวชาญอีก สอง คน ผู้บริหารสำนักงานอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและนวัตกรรมของเขตปกครองพิเศษฮ่องกงกล่าวว่า รัฐบาลฮ่องกงจะเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ส่วนรัฐบาลจีนจะเป็นผู้รับผิดชอบการคัดเลือกในรอบต่อไป กระบวนการคัดเลือกเบื้องต้น ส่วนใหญ่ดำเนินการผ่านมหาวิทยาลัยท้องถิ่น สิบเอ็ด แห่ง ศูนย์วิจัยของรัฐบาล ห้า แห่ง สภาผลิตภาพแห่งฮ่องกง สถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์และองค์กรต่างๆ ขณะที่สำนักงานบริหารการบินพลเรือนของมาเก๊าระบุว่า ตอนนี้เริ่มเปิดรับสมัครแล้ว โดยมีการจัดแถลงข่าวเพื่อให้ข้อมูลสำหรับผู้สนใจ โดยผู้สมัครควรมีคุณสมบัติเป็นนักวิจัยที่มีประสบการณ์เรื่องการวิจัยอวกาศและสาขาที่เกี่ยวข้อง สามารถดำเนินการทดลองและวิจัยระหว่างที่อยู่ในอวกาศได้